เสียงระฆังดังท่ามกลางสายฝน ไม่มีใครอยู่ในวัดนั้นมาหลายปี แต่ทุกครั้งที่ฝนเริ่มตกเสียงระฆังกลับดังขึ้นเอง ชาวบ้านเชื่อว่าหลวงตาอิน พระชราที่หายไปกับน้ำ ได้กลับมาเตือนภัยอีกครั้ง แต่เตือนเรื่องอะไร น้ำท่วม หรือสิ่งที่น่ากลัวกว่านั้น คืนนี้คุณจะได้รู้ความจริง เกี่ยวกับพระผู้ร้องไห้ และคำทำนายที่ยังไม่จบของวัดหนองโพธิ์ทอง ในหมู่บ้านเล็กๆริมแม่น้ำเจ้าพระยา มีวัดเก่าแก่แห่งหนึ่งชื่อว่า วัดหนองโพธิ์ทอง วัดนี้ตั้งอยู่บนที่ดอนกลางทุ่งนา รอบๆมีคันดินสูงและต้นโพใหญ่แผ่กิ่งก้านคลุมศาลาเก่า ในวัดนั้นมีพระรูปหนึ่งที่ชาวบ้านเรียกว่า หลวงตาอิน ท่านเป็นพระชราอายุเกือบแปดสิบปี รูปร่างผอมสูงผิวคล้ำกร้านแดด พูดน้อยแต่สายตาลึกซึ้งเหมือนรู้ทันใจคน ชาวบ้านนับถือหลวงตาอินมาก เพราะท่านมักเตือนล่วงหน้าในหลายเหตุการณ์ ตั้งแต่เรื่องฝนแล้ง ไฟไม่ยุงข้าว ไปจนถึงอุบัติเหตุเล็กๆที่เกิดขึ้นในหมู่บ้าน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคมปีนั้น กลับกลายเป็นเรื่องที่ไม่มีใครลืมได้เลย ฝนตกติดต่อกันมาหลายวัน น้ำในแม่น้ำเริ่มเอ่อล้น กระแสน้ำขุ่นไหลแรงจนเริ่มซัดเข้าคันนา ตอนนั้นเองหลวงตาอินเรียกเด็กวัดชื่อ ต้อม ให้ช่วยไปบอกผู้ใหญ่บ้านว่า อีกไม่กี่วันน้ำจะมาแรงอย่าชะล่าใจ ต้อมยังจำเสียงของหลวงตาได้ดี เสียงท่านสั่นเล็กน้อยเหมือนคนมีลางร้าย เด็กวัดรีบวิ่งไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านตามคำสั่ง แต่ผู้ใหญ่หัวเราะเบาๆแล้วพูดว่า ทุกปีหลวงตาก็พูดแบบนี้ฝนมันก็ตกบ้างหยุดบ้าง ไม่มีใครสนใจ ไม่มีใครเตรียมตัว คืนนั้นฝนตกหนักอีกครั้ง สายฟ้าฟาดกลางท้องฟ้า เสียงระฆังวัดดังขึ้นโดยไม่มีใครตี ต้อมสะดุ้งตื่นจากที่นอน รีบวิ่งออกจากกุฏิไปยังโบสถ์ เห็นหลวงตาอินยืนอยู่ใต้ต้นโพใหญ่ เปียกปอนทั้งตัว ท่านพนมมือหลับตาสวดมนต์เบาๆ เสียงสวดนั้นดังแข่งกับสายฝน มีแววเศร้าแปลกๆเหมือนคนกำลังอำลา ต้อมตะโกนถามว่า หลวงตา ทำไมมาสวดกลางฝนครับ หลวงตาไม่ตอบ เพียงพูดสั้นๆว่า สวดให้คนได้รอดก่อนน้ำจะกลืนวัด รุ่งเช้าฟ้าสางแต่ยังครึ้ม น้ำในแม่น้ำสูงขึ้นจนล้นตลิ่ง กระแสน้ำแรงจนไม้ไผ่ริมฝั่งหักโค่น เสียงชาวบ้านร้องตะโกนเรียกกันให้รีบขนของขึ้นที่สูง ผู้ใหญ่บ้านเพิ่งเริ่มรู้ตัว เมื่อเห็นน้ำไหลทะลักเข้ามาทางลำคลองหลังวัด เขารีบสั่งให้ทุกคนช่วยกันก่อกระสอบทราย แต่ก็สายเกินไป บ่ายวันนั้นน้ำทะลักเข้าวัดหนองโพทอง ศาลาการประเรียนถูกซัดพังครึ่งหนึ่ง รูปหลวงพ่อในโบสถ์ลอยออกมา ต้นโพใหญ่โค่นลงมาขวางทางเดิน แต่ไม่มีใครเห็นหลวงตาอิน ต้อมกับชาวบ้านอีกหลายคนพยายามตามหา แต่เจอเพียงรอยเท้าของท่าน ที่จมหายไปตรงหน้าพระอุโบสถ ทุกคนเริ่มกลัว เพราะในใจต่างรู้ดีว่า หลวงตาพูดถูกอีกครั้ง สามวันหลังจากนั้น น้ำเริ่มลด ซากวัดเหลือเพียงหลังคาโบสถ์ที่เอียงอยู่เหนือผิวน้ำ ชาวบ้านช่วยกันขุดหาใต้ซากไม้ จนพบจีวรสีกรักของหลวงตาอิน พันติดอยู่กับระฆังเก่าที่จมอยู่ก้นโบสถ์ ไม่มีร่างของท่าน มีเพียงกล่องไม้เล็กๆที่ถูกห่อผ้าไว้แน่น ข้างในมีกระดาษแผ่นหนึ่ง เขียนด้วยลายมือหลวงตา ข้อความบนกระดาษนั้นอ่านว่า วันที่ฟ้าร้องหนักน้ำจะมาถึงใจคน อย่าโกรธอย่ากลัวแค่รู้ทัน ทุกสิ่งที่จมจะถูกชำระให้บริสุทธิ์ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ทุกปีในวันที่ฝนตกหนัก คนในหมู่บ้านจะได้ยินเสียงระฆังดังจากวัดร้าง แม้ไม่มีใครอยู่ที่นั่นแล้ว บางคนบอกว่าเห็นเงารูปพระเดินช้าๆในลานวัด บางคนบอกว่าได้กลิ่นธูปโชยมาในสายฝน และทุกครั้งที่เสียงระฆังดังขึ้น ฝนจะหยุดภายในหนึ่งชั่วโมงเสมอ หลวงตาอินยังอยู่ เด็กๆในหมู่บ้านพูดกันแบบนั้น แต่ผู้ใหญ่ไม่กล้าเถียง เพราะในใจลึกๆ ทุกคนเชื่อว่า ท่านไม่ได้หายไปไหนเลย หลังจากเหตุการณ์วัดหนองโพทองถูกน้ำพัด หมู่บ้านก็เงียบผิดปกติอยู่หลายเดือน ชาวบ้านบางคนย้ายไปอยู่ที่สูง บางคนกลับมาสร้างบ้านใหม่บนเนินดินใกล้เดิม แต่ไม่ว่าผ่านไปนานแค่ไหน ทุกคืนฝนตกพวกเขายังได้ยินเสียงระฆังดังแว่วๆมาจากวัดเก่า เสียงนั้นไม่ดังมาก แต่พอให้หัวใจเต้นแรง มันเป็นเสียงลมพัดหรือเสียงหลวงตา ป้าช้อยแม่ค้าขายข้าวแกงพูดขณะนั่งพับถุงพลาสติก ลุงพงษ์เจ้าของร้านชำตอบสั้นๆ อย่าพูดมากปล่อยท่านเถิดท่านดูแลพวกเราอยู่ แม้ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้วัดหลังค่ำ แต่ทุกคนยังเอาข้าวปลาอาหารไปวางที่หน้าทางเข้า เหมือนถวายให้พระอยู่เสมอ อยู่มาวันหนึ่งมีคนจากต่างอำเภอขับรถมาที่หมู่บ้าน ชายคนนั้นชื่อก้องภพเป็นนักข่าวอิสระ เขาได้ยินข่าวเรื่องเสียงระฆังจากวัดร้าง เลยอยากมาพิสูจน์ด้วยตาตัวเอง ผมอยากถ่ายสารคดีครับ เขาพูดกับผู้ใหญ่บ้าน ไม่ต้องห่วงผมจะไม่ลบหลู่แต่อย่างใด ผู้ใหญ่บ้านลังเลอยู่พักหนึ่ง แต่สุดท้ายก็ยอมอนุญาตพร้อมเตือนเบาๆว่า อย่าลืมกราบหลวงตาก่อนเข้าไปนะลูก วันนั้นท้องฟ้าแจ่มใส ก้องภพสะพายกล้องเดินเข้าวัดพร้อมต้อม ซึ่งตอนนี้โตเป็นวัยรุ่นอายุราวสิบแปดปี ยังคงช่วยวัดและเป็นคนเฝ้าสถานที่ร้างนี้อยู่ สองคนเดินลัดทางเก่า ผ่านทุ่งหญ้าที่เคยเป็นลานวัด เห็นซากพระอุโบสถที่ถูกน้ำกัดจนผนังทะลุ ต้อมชี้ไปยังต้นโพที่ล้มเอียง พูดเสียงแผ่ว ตรงนี้แหละครับที่หลวงตายืนสวดคืนสุดท้าย ก้องภพยกกล้องขึ้นถ่าย แต่ทันใดนั้นเองกล้องเกิดดับวูบไปเอง เขาขมวดคิ้วเปิดใหม่แต่กล้องยังนิ่งสนิท แบตเต็มอยู่นี่นา เขาพึมพำ ในขณะเดียวกันลมเย็นวูบหนึ่งพัดผ่านมา ใบโพร่วงกราวเต็มพื้น ต้อมทำมือไหว้ หลวงตาครับเขามาดีมาถ่ายเก็บไว้ให้คนรู้เรื่องของวัด ทันใดนั้นกล้องกลับมาเปิดได้อีกครั้ง หน้าจอขึ้นภาพเป็นปกติ ก้องภพหัวเราะแห้งๆ คงเป็นสัญญาณอ่อนมั้ง แต่เมื่อเขาเปิดดูคลิปที่เพิ่งถ่าย กลับเห็นเงาพระเดินผ่านหลังโบสถ์ ทั้งที่ตอนนั้นไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย ต้อมหน้าซีด ท่านมาแล้ว เสียงเด็กหนุ่มสั่นเบาๆ ก้องภพนิ่งไปครู่หนึ่ง แต่แทนที่จะกลัวเขากลับรู้สึกสงบแปลกๆ เหมือนมีใครบางคนมองอยู่ด้วยความเมตตา เขายกมือไหว้ ถ้าท่านยังอยู่ผมขออนุญาตบันทึกไว้เพื่อให้คนรู้ถึงความศรัทธาของหมู่บ้านนี้ครับ หลังจากนั้นเขากับต้อมเริ่มสำรวจรอบวัด พบกล่องไม้เล็กๆอีกกล่องหนึ่ง ฝังอยู่ใต้กองดินข้างระฆังเก่า ข้างในมีสมุดจดเก่าๆเปื่อยจนแทบอ่านไม่ได้ แต่บางหน้ายังเห็นลายมือที่เขียนไว้ว่า ธรรมะคือกระจกน้ำคือกรรม ถ้าน้ำกลับมาอีกให้คนเตรียมใจไว้ก่อนหนึ่งคืน ตอนเย็นฝนเริ่มตกอีกครั้ง ฟ้าครึ้มเหมือนคืนที่วัดถูกน้ำพัดเมื่อหลายปีก่อน ก้องภพตั้งกล้องไว้หน้าซากโบสถ์ หวังจะถ่ายภาพฟ้าผ่าเหนือวัด แต่ในขณะที่กำลังปรับเลนส์ เสียงระฆังดังขึ้นช้าๆหนึ่งครั้งแล้วเงียบ ต้อมยืนนิ่ง สายตาเบิกกว้าง เสียงแบบนี้หมายถึงน้ำจะมา ก้องภพหัวเราะเบาๆ ตอนนี้ฝนตกแค่นี้เองจะมีน้ำที่ไหนมาอีก แต่ต้อมไม่พูดต่อ เขาเพียงยกมือพนม และเดินไปหยุดตรงหน้าต้นโพใหญ่ ลมแรงขึ้นจนใบไม้ปลิวว่อน เสียงฟ้าร้องก้องสะท้อนทั่วบริเวณ ขณะนั้นก้องภพเหลือบมองกล้อง ภาพในหน้าจอสั่นแรง แล้วปรากฏเงารูปพระนั่งสงบอยู่ตรงระฆัง เขาหันไปมองจริงๆแต่ไม่มีใคร มีเพียงเสียงสวดแผ่วๆลอยมาตามสายฝน เสียงนั้นคุ้นจนต้อมน้ำตาไหล หลวงตาอินท่านกลับมาแล้ว เช้าวันต่อมา น้ำจากคลองใกล้หมู่บ้านเริ่มเอ่อ ชาวบ้านหลายคนวิ่งมาบอกว่า น้ำขึ้นผิดปกติทั้งที่เมื่อคืนฝนตกไม่นาน ผู้ใหญ่บ้านเรียกทุกคนให้ช่วยกันขนของอีกครั้ง ครั้งนี้ไม่มีใครลังเล ทุกคนเชื่อแล้วว่าคำเตือนของหลวงตายังไม่จบ ก้องภพยืนอยู่บนสะพานไม้มองไปทางวัด กล้องในมือสั่นเล็กน้อย แต่เขายังคงถ่ายต่อ เสียงระฆังดังอีกครั้ง หนึ่งครั้ง สองครั้ง แล้วทุกอย่างก็เงียบ ภาพสุดท้ายในคลิป คือเงาใครบางคนในจีวร เดินลงไปกลางน้ำช้าๆ ก่อนหายลับไปกับสายฝน หลังจากคืนนั้นหมู่บ้านหนองโพทองกลับมามีชีวิตอีกครั้ง แต่ไม่ใช่เพราะความสงบ กลับเต็มไปด้วยความกังวล น้ำที่เพิ่มขึ้นช้าๆ เริ่มเข้าท่วมทุ่งข้าวใกล้หมู่บ้าน ในเวลาเพียงสามวัน ระดับน้ำสูงจนท่วมถึงขอบถนน ผู้ใหญ่บ้านประกาศเสียงตามสายให้ทุกคนเตรียมของจำเป็น น้ำอาหารยาและเอกสารสำคัญ อย่าลืมพกพระไว้กับตัวใครมีของหลวงตาอินให้พกติดตัวไว้ เสียงนั้นดังไปทั่วหมู่บ้าน ทุกคนเงียบไม่มีใครพูดถึงความกลัว แต่ในแววตาของแต่ละคน มีทั้งศรัทธาและความระแวง ตอนเย็นวันนั้นก้องภพยังคงอยู่ในหมู่บ้าน เขาปักหลักถ่ายทำต่อเพราะอยากรู้ว่าทำไมคำเตือนของหลวงตาอิน ยังส่งผลถึงปัจจุบัน ต้อมเป็นคนพาเขาไปที่ศาลาเก่าริมน้ำ ศาลานั้นพังไปครึ่งหนึ่งแต่ยังมีพื้นไม้ให้เดินได้ ตรงนี้เป็นที่ที่หลวงตาเคยนั่งสอนธรรมะครับ ต้อมพูดพร้อมก้มลงแตะพื้นไม้ ตอนผมเด็กท่านเคยพูดว่าน้ำไม่ได้มาเพื่อทำลายแต่มาเพื่อเตือนใจคน ก้องภพนั่งลงเปิดกล้องถ่าย เตือนเรื่องอะไร เขาถาม ต้อมยิ้มบางๆ เรื่องความประมาทครับ คืนนั้นฝนตกอีก แต่เป็นฝนที่ตกแปลก ไม่มีลมไม่มีเสียงฟ้าร้อง มีเพียงเม็ดฝนเม็ดเล็กๆที่ตกช้าเหมือนเวลาหยุด เสียงระฆังดังขึ้นหนึ่งครั้ง ก้องภพที่ตั้งกล้องไว้ข้างศาลารีบมองหน้าจอ ในคลิปมีเงารูปพระยืนอยู่ริมฝั่งน้ำ จ้องมาทางกล้อง แต่ไม่มีใบหน้า จีวรสีกรักปลิวเบาๆตามแรงฝน และเสียงสวดมนต์เริ่มดังขึ้นจากทุกทิศทาง ต้อมรีบเดินเข้าไปดู แต่ก้องภพคว้ามือไว้ อย่าเข้าใกล้เดี๋ยวก่อน ทั้งสองยืนฟังเสียงสวดนั้น มันไม่ใช่เสียงเดียว เหมือนพระหลายรูปกำลังสวดพร้อมกัน เสียงนั้นดังขึ้นเรื่อยๆ จนสุดท้ายหยุดลงทันที แล้วน้ำในแม่น้ำเริ่มนิ่งสนิท ตอนเช้า หมอกหนาปกคลุมทั่วหมู่บ้าน ต้อมกับก้องภพเดินไปตรวจกล้อง พบว่าคลิปเมื่อคืนถูกบันทึกไว้ครบ แต่เมื่อเปิดดูอีกครั้ง เงาพระที่เคยเห็นหายไป แทนที่ภาพนั้น คือแสงสว่างวาบคล้ายแสงเทียน แล้วตามด้วยภาพใบหน้าของชายชรา ที่มองตรงมาที่กล้อง ก่อนจะจางหายไป ต้อมพูดเสียงเบา ท่านอยากบอกอะไรบางอย่าง ตอนสายผู้ใหญ่บ้านมาบอกข่าว น้ำจะมาถึงอีกในสองวัน กรมอุตุนิยมประกาศเตือนแล้ว ครั้งนี้แรงกว่าปีที่แล้ว คำพูดนั้นทำให้ทั้งหมู่บ้านตื่นตัว ทุกคนเริ่มขนของขึ้นที่สูง บางบ้านตั้งศาลเพียงตาไว้หน้าเรือน พร้อมจุดธูปบอกหลวงตาอินให้คุ้มครอง ค่ำวันนั้นก้องภพกลับไปที่วัด เพียงลำพัง เขาอยากพิสูจน์ให้แน่ใจ ว่าเสียงสวดนั้นเป็นอะไรกันแน่ ในมือถือกล้อง ในใจมีทั้งความอยากรู้และความกลัว เขาเดินผ่านต้นโพ เข้าไปยังอุโบสถที่เหลือแต่เสา พื้นโบสถ์เปียกชื้นมีรอยเท้าคนจางๆหลายรอย แต่ไม่มีใครอยู่ในนั้น ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นจากด้านหลัง ก้องภพหันกลับไป เห็นเงาร่างในจีวรสีเข้ม ยืนอยู่กลางฝน ท่าน เขาพูดไม่ออก ร่างนั้นไม่พูด เพียงยกมือพนมช้าๆ ก่อนจะชี้ไปทางแม่น้ำ เสียงระฆังดังขึ้นทันที หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้งแล้วเงียบ น้ำในแม่น้ำเริ่มไหลแรง ทั้งที่ฝนยังไม่ตกหนัก ก้องภพรู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบ เขารีบวิ่งออกจากวัด กลับไปที่หมู่บ้านพร้อมตะโกนบอกทุกคนว่า หลวงตาเตือนแล้ว รีบขึ้นที่สูง คืนนั้นฝนตกหนักที่สุดในรอบสิบปี น้ำทะลักเข้ามาในหมู่บ้านภายในไม่ถึงชั่วโมง แต่ครั้งนี้ไม่มีใครสูญหาย ทุกคนหนีทัน ทุกหลังคาบ้านมีคนปลอดภัย รุ่งเช้า เมื่อฝนหยุด ชาวบ้านหันมามองไปทางวัด เห็นควันบางๆลอยขึ้นจากซากอุโบสถ เหมือนมีใครจุดธูปไว้กลางน้ำ ต้อมยกมือไหว้ ขอบคุณครับหลวงตา ก้องภพเปิดกล้องดูคลิปที่ถ่ายเมื่อคืน ในภาพสุดท้าย เขาเห็นเงาร่างพระนั่งสงบอยู่ใต้ต้นโพ แล้วค่อยๆมองมาทางกล้อง ก่อนพูดเสียงเบาแต่ชัดเจน อย่ากลัวน้ำ กลัวใจคนที่ไม่ฟังเตือน หลังจากคืนน้ำหลากครั้งล่าสุด หมู่บ้านหนองโพทองกลายเป็นข่าวทั่วจังหวัด ไม่มีใครเสียชีวิตไม่มีบ้านใครถูกพัดหาย ทั้งที่ปริมาณน้ำมากกว่าทุกปี นักข่าวหลายสำนักเดินทางมาทำข่าว รวมถึงสถานีใหญ่ในกรุงเทพ แต่สิ่งที่ทุกคนพูดถึงมากที่สุด กลับไม่ใช่น้ำท่วม แต่คือพระไม่มีหน้าในคลิปของก้องภพ คลิปนั้นถูกแชร์ต่อในโซเชียล บางคนบอกว่าเป็นของจริง บางคนบอกว่าถูกตัดต่อ แต่ชาวบ้านที่นี่ทุกคนพูดเหมือนกันว่า นั่นคือหลวงตาอินจริงๆ ต้อมเล่าให้คนฟังด้วยสีหน้าจริงจัง ท่านไม่ได้มาเพื่อหลอกหลอนท่านมาช่วยเตือน แต่ไม่ใช่ทุกคนจะเข้าใจ ก้องภพกลับไปพักที่บ้านผู้ใหญ่บ้าน เพราะกล้องของเขาเสียทันทีหลังจากถ่ายคลิปนั้น เปิดไม่ได้อีกเลย ทั้งที่แบตยังเต็มและเมมยังอยู่ครบ เขานั่งเงียบอยู่หน้าระเบียง มองเห็นแม่น้ำที่ยังคงเอ่ออยู่ไกลๆ ผมแค่จะทำข่าวให้คนเห็นความศรัทธา เขาพูดเสียงเบา แต่ตอนนี้ผมไม่แน่ใจแล้วว่าผมถ่ายอะไรมาแน่ ผู้ใหญ่บ้านตอบเพียงว่า บางอย่างไม่ต้องเห็นก็รู้ได้ถ้าใจเราสงบพอ สามวันต่อมา น้ำเริ่มลดลงจนเห็นหลังคาโบสถ์เก่าอีกครั้ง ต้อมชวนก้องภพกลับไปวัด เพื่อเก็บของที่เหลืออยู่ เมื่อทั้งคู่เดินเข้าไป กลิ่นธูปหอมลอยมาเบาๆทั้งที่ไม่มีใครจุด พื้นโบสถ์แห้งสนิท ตรงกลางมีรอยเผาเป็นวงกลมขนาดพอดีคนยืน ในวงนั้นมีขวดแก้วใสใบเล็กวางอยู่ ข้างในมีเศษกระดาษม้วนแน่น ก้องภพค่อยๆเปิดออก ข้างในเขียนไว้ด้วยลายมือสั่นๆว่า เมื่อแสงกับเงาบรรจบกัน ผู้ที่ศรัทธาจะเห็นสิ่งที่คนไม่เชื่อมองไม่เห็น ต้อมเงียบอยู่นาน ก่อนพูดเสียงแผ่ว หลวงตาท่านไม่อยากให้เรากลัวเงา เพราะเงากับแสงอยู่ด้วยกันเสมอ คืนนั้นหมู่บ้านจัดพิธีสวดภาวนา เพื่อขอบคุณหลวงตาอิน ชาวบ้านมารวมตัวกันที่ลานวัด แม้ยังมีน้ำขังแต่ทุกคนยกมือไหว้อย่างสงบ เสียงสวดมนต์ดังพร้อมกัน และตอนถึงบทสุดท้าย เสียงระฆังจากโบสถ์เก่าก็ดังขึ้นอีกครั้ง หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง แล้วไฟฉายของก้องภพดับวูบลง เงารูปพระปรากฏขึ้นกลางหมอก จีวรสีกรักปลิวเบาๆ แต่ครั้งนี้ใบหน้าของท่านเริ่มชัด หลวงตาอินยิ้ม เป็นรอยยิ้มอ่อนโยนแต่เศร้า แล้วพูดช้าๆว่า ครั้งหน้าน้ำจะไม่มาจากฟ้า แต่มาจากใจคน ทุกคนในลานวัดนิ่ง บางคนร้องไห้โดยไม่รู้สาเหตุ แต่ทันใดนั้นแสงฟ้าแลบสว่างจ้า เสียงระฆังดังอีกครั้งแล้วทุกอย่างก็หายไป หลังพิธี ก้องภพเปิดคลิปที่ถ่ายได้ ภาพสุดท้ายคือหลวงตาอินหายไปกลางแสง แต่ปรากฏตัวหนังสือขึ้นแทน เหมือนเขียนด้วยลายมือ อย่าลืมเตือนคนข้างนอก วันต่อมาก้องภพตัดสินใจกลับกรุงเทพ พร้อมนำคลิปทั้งหมดไปเผยแพร่ เขาให้ชื่อสารคดีนั้นว่า เสียงระฆังในสายฝน รายการได้รับความสนใจมาก ผู้ชมหลายคนเขียนคอมเมนต์ว่า หลังดูคลิปพวกเขารู้สึกสงบ และมีแรงศรัทธาแปลกๆเกิดขึ้นในใจ แต่เรื่องยังไม่จบ สามวันหลังจากนั้น มีข่าวน้ำทะเลหนุนสูงในหลายจังหวัด ทั้งที่ยังไม่ถึงฤดูมรสุม น้ำท่วมตลาดหลายแห่งโดยไม่มีสัญญาณเตือนล่วงหน้า และในคลิปวิดีโอของนักข่าวท้องถิ่น มีคนสังเกตเห็นบางอย่าง เงารูปพระในจีวรสีกรัก ยืนอยู่ริมตลิ่ง มองตรงมาที่กล้อง ต้อมได้รับโทรศัพท์จากก้องภพในคืนนั้น เสียงปลายสายสั่น ผมเห็นท่านอีกแล้วที่กรุงเทพ โทรศัพท์จากก้องภพคืนนั้นทำให้ต้อมนอนไม่หลับทั้งคืน เสียงของพี่ก้องยังวนอยู่ในหัว ผมเห็นท่านอีกแล้วที่กรุงเทพ เขาอยากคิดว่ามันคือภาพหลอน แต่ในใจกลับรู้ว่ามันจริง สองวันต่อมาก้องภพกลับมาที่หมู่บ้าน ใบหน้าเขาซีดเหมือนไม่ได้นอนมาหลายวัน เขานั่งเงียบอยู่นานก่อนพูดว่า ผมเห็นหลวงตาอินบนสะพานพระปิ่นเกล้า ต้อมตกใจ ท่านไปทำไมถึงนั่นครับ ก้องภพส่ายหัว ผมไม่รู้แต่ท่านพูดแค่ประโยคเดียว น้ำในใจคนจะท่วมเมือง ต้อมมองหน้าเขาเห็นความจริงจังในแววตา ไม่มีแววล้อเล่นเลย หลังจากนั้นทั้งคู่เริ่มตรวจสอบข่าวน้ำทั่วประเทศ หลายจังหวัดเริ่มมีน้ำท่วมจากเหตุการณ์แปลกๆ บางพื้นที่ฝนไม่ตกแต่มีน้ำผุดจากใต้ดิน บางแห่งน้ำขึ้นโดยไม่มีสาเหตุ นักวิทยาศาสตร์อธิบายไม่ได้ แต่ชาวบ้านที่เคยรู้เรื่องหลวงตาอินพูดเหมือนกันว่า ท่านกำลังเตือนอีกครั้ง คืนนั้นทั้งคู่ตั้งใจจะสวดมนต์ที่วัดร้าง เพื่อขอคำตอบให้แน่ชัด ลมแรงตั้งแต่หัวค่ำ ฟ้าครึ้มโดยไม่มีฝน ต้นโพใหญ่สั่นไหวทั้งที่ไม่มีลมตรงนั้น ต้อมจุดธูปสามดอก หลวงตาครับถ้าท่านยังอยู่ช่วยบอกเราทีว่าจะเกิดอะไรขึ้น เสียงเงียบไปชั่วครู่ แล้วระฆังเก่าก็ดังขึ้น ช้าหนักและยาว หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง จากนั้นเสียงน้ำไหลเริ่มดังจากใต้พื้นวัด ต้อมกับก้องภพมองหน้ากัน พื้นดินที่ยืนอยู่เริ่มชื้น น้ำใสๆซึมขึ้นมาจากพื้นทราย ทั้งที่ฝนไม่ได้ตก กลางลานวัดเกิดแสงสว่างอ่อนๆ และเงารูปพระค่อยๆปรากฏขึ้น หลวงตาอินนั่งขัดสมาธิอยู่ตรงกลาง รอบตัวมีแสงสีทองส่องออกมา หลวงตาก้องภพเอ่ยเสียงสั่น ท่านลืมตาขึ้นช้าๆเสียงสงบแต่ชัดเจน เมื่อคนลืมเมตตาน้ำในใจจะล้น เมื่อคนไม่ฟังคำเตือนน้ำในโลกจะไหลตามใจเขาเอง ก้องภพหลับตาฟัง รู้สึกเหมือนหัวใจถูกกดเบาๆไม่ใช่ด้วยความกลัวแต่ด้วยสำนึกบางอย่างที่ลึกมาก หลวงตาอินพูดต่อ ข้าจากวัดนี้ไม่ใช่เพราะน้ำ แต่เพราะอยากให้คนเห็นความจริง ว่าความศรัทธาไม่ได้อยู่ในวัด แต่อยู่ในใจคนที่ยังฟังเสียงเตือน ต้อมน้ำตาไหล ท่านจะกลับมาไหมครับ ท่านยิ้มบางๆไม่ต้องกลับเพราะไม่เคยไปไหน ทันใดนั้นลมแรงพัดผ่าน ธูปดับลงพร้อมกันสามดอก เสียงระฆังดังขึ้นครั้งสุดท้าย ก่อนเงาของท่านค่อยๆจางหายไปกับแสง รุ่งเช้า น้ำในหมู่บ้านลดลงจนเหลือเพียงร่องน้ำเล็กๆพื้นวัดแห้งสนิทเหมือนไม่เคยมีน้ำท่วม ชาวบ้านพากันมาที่วัด เห็นระฆังเก่าที่เคยล้มถูกยกตั้งขึ้นตรงเดิม ไม่มีใครรู้ว่าใครทำ บนระฆังมีตัวหนังสือเขียนไว้ด้วยชอล์กสีขาว สวดมนต์ทุกครั้งที่ฟ้าร้อง เพราะนั่นคือเสียงเตือนให้คนกลับมาฟังใจตัวเอง ก้องภพเก็บข้าวของกลับกรุงเทพ แต่ก่อนออกจากหมู่บ้าน เขาหันไปมองวัดอีกครั้ง ในลานวัดมีเงารูปพระยืนอยู่ใต้ต้นโพ แสงอาทิตย์ส่องผ่านใบไม้เป็นลายระยิบ ท่านพนมมือมองมาทางเขา ก่อนจะหายไปกับสายลม หลายเดือนต่อมา สารคดีเสียงระฆังในสายฝนถูกเผยแพร่ทั่วประเทศ ผู้คนจำนวนมากเริ่มหันกลับมาสวดมนต์ทุกครั้งที่ฝนตก บางคนบอกว่าได้ยินเสียงระฆังในคืนฝนแรกของปี แม้อยู่ไกลจากหมู่บ้านหนองโพทองเป็นร้อยกิโล และก้องภพเอง ก็ยังได้ยินเสียงระฆังนั้นทุกครั้งที่ฝนเริ่มตก เบาๆเหมือนมีใครสักคน กำลังเตือนว่า อย่ากลัวน้ำจากฟ้า จงกลัวน้ำในใจที่ไม่มีใครรู้ว่ามันจะท่วมเมื่อไหร่ ภาพสุดท้ายของสารคดีตัดจบด้วยเสียงระฆังหนึ่งครั้ง ตามด้วยเสียงสายฝนตกช้าๆและคำพูดของก้องภพในตอนจบว่า บางครั้งคำเตือนไม่ได้มาจากเสียงคน แต่มาจากเสียงระฆังที่เราไม่เคยตั้งใจฟัง